ผ้าไทยสวยๆค่ะ เป็นผ้าไทยพิมพ์ลายนะคะ เจออีกหนึ่งร้านแล้วที่น่าสนใจนั่นก็คือร้านโมเมนั่นเองค่ะ คือบางคนนะคะเขาจะบอกว่าโอ๊ยถ้าใส่ผ้าไทยอ่ะบางอย่างอ่ะราคาแพงนะคะยิ่งเป็นผ้าใหม่หรืออะไรอย่างนี้เนี่ยตัวหนึ่งหลายพันนะคะ แต่สาวๆที่อยากจะประหยัดงบเนาะหรือว่า save เงินในกระเป๋านะคะ เลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นกระโปรงผ้าไทยพิมพ์ลายนั่นเองค่ะ ซึ่งร้านโมเมนะคะเขาจะอยู่ชั้นล่างค่ะ ชั้น G ของตึกซิตี้นะคะ ก็จะมีหลายสีหลายเฉดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนี่เห็นไหมอย่างตัวนี้นะคะจะเป็นสีม่วงทองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ อันนี้จะเป็นม่วงมังคุดนะคะ พิมพ์ลายทอง ตัวนี้จะเป็นชมพูบานเย็นสวยมากๆเลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยที่ร้านนะคะ ยังมีลายผ้าไทยสวยๆนะคะ ให้ได้เลือกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสาวไซส์ S M L X L นะคะ เข้ามาลองก่อนได้เลยที่ร้านแม่ค้าใจดีมาก แล้วเมื่อสักครู่นี้น้องแอบถามราคามานะคะ ส่งตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ คุณค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทใน ไอ จี นะคะ ใน Facebook ค่ะเขาขายตัวหนึ่งสามแปดสามเก้า อาจจะยังไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ แต่ว่าคุณมาที่ซิตี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีลายให้เลือกอย่างมากมายเลย หรือว่าอยากจะได้เป็นอันนี้เป็นโจงกระเบนเด็กนะคะ ก็จะมีไซส์นะคะ นี่ อย่างนี้เป็นเสื้อไทยนะคะ เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์นะคะ จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมีแค่ร้อนกับร้อนมากนะ ใส่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคอกระเช้าประยุกต์นะคะ ก็ดูตัวไหนแล้วชอบนะคะ วันนี้เนี่ยมาเลยนะคะพิกัดที่ร้านโมเมนะคะจำหน่ายกระโปรงแฟชั่น แล้วที่ร้านมีรับทำออเดอร์คุณจะเท่าไหร่ ห้าร้อย ตัวพันตัวนะคะ ห้าหมื่น ตัวนะคะเขามีช่างตัดนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ ใส่สบายนะคะ พิมพ์ลายนะสีสวยๆนี่ ด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้ คือสวยมากเลยบอกเลยนะคะ ใครที่สนใจนะจ๊ะก็เข้ามารับออเดอร์ได้ด้านนี้เลยค่ะ